สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเนื้อหาบทที่ 7 นะครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้มา ซึ่งพูดถึงเรื่องภาวะความภาคภูมิใจในตนเองต่ำหรือ low self esteem ผู้เขียนเขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากเลยครับว่า เหมือนเรามีระบบภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่อ่อนแอ
อืม ค่ะ
ซึ่งพอเป็นแบบนี้เรื่องธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวัน อย่างความผิดหวังการถูกปฏิเสธ มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เจ็บปวดรุนแรงได้ง่ายขึ้น
ใช่เลยค่ะ
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ มาทำความเข้าใจกันว่า ภาวะนี้มันส่งผลกระทบกับเราอย่างไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือมีแนวทางเบื้องต้นในการจัดการยังไง ตามที่เนื้อหาเขาแนะนำไว้นะครับ
ค่ะ
เอาละครับ เรามาเริ่มดูกันเลย จากที่ผู้เขียนเขาเปรียบเปรยไว้นะครับ มันก็ชัดเลยว่า ภาวะนี้เนี่ยคงไม่ใช่แค่รู้สึกไม่ดีกับตัวเองผิวเผินแน่ๆ อยากให้ช่วยขยายความหน่อยครับว่า ผลกระทบเชิงลึกที่เนื้อหาพูดถึงนี่มันมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ คือในเนื้อหาเขาชี้ให้เห็นผลกระทบหลักๆ นะคะ มีอยู่ 3 ด้านที่มันมักจะเกี่ยวกันอยู่ อย่างแรกเลยก็คือความเปราะบางทางอารมณ์ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
คนที่เผชิญภาวะนี้อยู่จะรู้สึกเจ็บปวดง่ายเป็นพิเศษเลยค่ะ กับพวกคำวิจารณ์หรือแม้แต่ความล้มเหลวเล็ก ๆ น้อยๆ ซึ่งความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยบางทีมันรุนแรงจนทำให้ไม่อยากเข้าสังคม ไม่อยากไปลองทำอะไรใหม่ ๆ เลยก็มี
อืม เข้าใจเลยครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่ 2 อันนี้อาจจะฟังดูขัดๆหน่อยนะคะ คือการรับข้อเสนอแนะเชิงบวกหรือคำชมได้ยาก
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ แทนที่จะรู้สึกดีกลับปฏิเสธไปโดยอัตโนมัติเลย คือลึกๆแล้วมันมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร หรือแบบไม่เชื่อว่าคำชมนั้นเป็นเรื่องจริง
อืม
มันก็เลยทำให้พลาดอาหารทางอารมณ์ที่จริง ๆ แล้วมันจำเป็นไปอย่างน่าเสียดายนะคะ
ครับผม
และผลกระทบที่ 3 นะคะ ก็คือความรู้สึกไม่มั่นคง สิ้นหวัง หรือว่าไร้อำนาจเรื้อรัง คือจะรู้สึกเหมือนควบคุมชีวิตตัวเอง หรือความสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ได้เลย
ครับ
ซึ่งไอ้สองประเด็นแรกที่เราคุยกัน มันก็ยิ่งไปตอกย้ำความรู้สึกนี้เข้าไปอีก กลายเป็นเหมือนวงจรเลยค่ะ ที่ส่งผลเสียต่อจิตใจ
โห ไอการปฏิเสธคำชมหรือความคิดเห็นดีๆ นี่ ฟังดูแปลกนะครับ เหมือนเราผลักไสสิ่งดีๆ ออกไปเอง ทำไมเนื้อหาถึงอธิบายว่าคนเราทำแบบนั้นล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือเนื้อหาเขาอธิบายว่ามันเกิดจากความเชื่อลึกๆนะคะ ที่ฝังใจว่าตัวเองไม่มีค่าพอ หรือมีข้อบกพร่องเยอะแยะไปหมด
โอ้ ครับ
พอมีคนชมเนี่ย มันเลยไปขัดแย้งกับภาพที่เรามองตัวเองอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่จริงหรอก หรือบางทีก็อาจจะรู้สึกเป็นแรงกดดันว่าต้องทำให้ดีต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งมันทำให้รู้สึกอึดอัดมากกว่าดีใจนะคะ
เข้าใจแล้วครับ โอ้โห มันซับซ้อนกว่าที่คิดเหมือนกันนะครับ แล้วผลกระทบพวกนี้มันลามไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ใกล้ชิดอย่างคู่รัก หรือครอบครัวยังไงบ้างครับ
เรื่องความสัมพันธ์นี้ก็ได้รับผลกระทบชัดเจนเลยค่ะ เนื้อหาเขาระบุว่าคนที่มีภาวะนี้มักจะตีความเจตนาดีๆ หรือความรักจากคู่ครองผิดไป
อืม ยังไงครับ
เช่น อาจจะมองคำชมว่าเป็นความคาดหวัง หรือมองว่าไม่จริงใจหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกห่างเหินกันไปได้ หรือบางทีก็อาจจะเผลอฉายภาพความคิดแง่ลบที่เรามีต่อตัวเอง เช่น ไม่ชอบรูปร่างหน้าตาตัวเอง
ครับ
ไปยังคู่ครองด้วย กลายเป็นมองคู่ครองในแง่ลบไปด้วย โดยไม่รู้ตัวก็มีค่ะ
โอ้โห
ซึ่งตรงนี้มันสร้างความตึงเครียด แล้วก็ความไม่เข้าใจกันได้ง่ายมากๆเลยค่ะ
ฟังดูแล้วผลกระทบมันกว้างขวาง แล้วก็วนเป็นปัญหาที่แก้ไม่ง่ายเลยนะครับ ทีนี้ในเนื้อหาพอจะมีความหวังหรือว่ามีแนวทางที่แนะนำบ้างไหมครับว่าจะค่อยๆเสริมสร้างความรู้สึกดีๆ กับตัวเองขึ้นมาได้ยังไง
มีค่ะ แล้วก็เป็นแนวทางที่เขาเน้นว่าต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ใช่แบบเปลี่ยนปุบปั๊บได้เลย ในเนื้อหาเสนอไว้ 5 ข้อหลักๆ ค่ะ
ครับ
ข้อแรกคือฝึกความเห็นอกเห็นใจตนเอง self compassion อันนี้สำคัญมาก คือเปลี่ยนจากการตำหนิดุด่าตัวเองเวลาทำอะไรผิดพลาดเนี่ย มาเป็นการพูดคุยกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน
อืม
เข้าใจ ให้กำลังใจเหมือนที่เราทำกับเพื่อนสนิทนะคะ
ครับผม
ข้อ 2 คือ ระบุจุดแข็งและข้อดีของตัวเอง ลองใช้เวลาทบทวนดูแล้วก็จดบันทึกสิ่งที่เราทำได้ดี คุณสมบัติที่ดีหรือความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆที่ผ่านมา เพื่อย้ำเตือนคุณค่าในตัวเองบ่อยๆ ค่ะ
ครับ
ข้อ 3 เพิ่มความอดทนต่อคำชม อันนี้อาจจะต้องฝึกหน่อยนะคะ
ฝึกยังไงครับ
คือพอได้รับคำชมปุ๊บ แทนที่จะปฏิเสธทันที ลองหายใจลึกๆก่อน ขอบคุณเขาแล้วลองเปิดใจพิจารณาดูว่า เอ๊ะ หรือมันอาจจะจริงก็ได้นะ
อ๋อ ค่อยๆ รับมันเข้ามา
ใช่ค่ะ ค่อยๆ ค่ะ ข้อ 4 เสริมสร้างพลังอำนาจส่วนบุคคล personal empowerment เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ก็ได้ค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราควบคุมสถานการณ์ได้นะ หรือเรากล้าแสดงออกมากขึ้น
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น กล้าแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่เราไม่เห็นด้วยอย่างสุภาพ หรือว่าตัดสินใจเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันด้วยตัวเองมากขึ้น
ครับผม
และข้อสุดท้ายข้อ 5 ปรับปรุงการควบคุมตนเอง ก็คือฝึกเทคนิคอย่างการมีสติหรือ mindfulness นะคะ เพื่อให้รู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด หรือแรงกระตุ้นด้านลบของตัวเอง
ครับ
แล้วก็จัดการกับมันได้ดีขึ้น ก่อนที่จะเผลอทำอะไรไปตามความเคยชินเดิมๆ ที่มันไม่ดีกับเราอะนะคะ
ฟังดูเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความต่อเนื่องแล้วก็ความอดทนพอสมควรเลยนะครับ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ การเตือนเรื่องการใช้ คำยืนยันเชิงบวกหรือ positive affirmations ที่เหมือนจะฮิตกัน แต่เนื้อหากลับบอกว่าถ้ามันขัดกับความรู้สึกจริง ๆ ของเรามากไปเนี่ยอาจจะส่งผลเสียได้
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นเป็นข้อควรระวังที่สำคัญมาก ๆ ที่ผู้เขียนเขาเตือนไว้ คือการพยายามตอกย้ำความคิดบวกที่มันขัดแย้งกับความเชื่อข้างในของเรามาก ๆ เนี่ย บางทีมันทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิมได้นะคะ เพราะเหมือนจิตใต้สำนึกเรามันต่อต้าน
อ๋อครับ
การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ มันควรเริ่มจากการยอมรับความรู้สึกปัจจุบันของเราก่อน แล้วค่อยๆ ปรับมุมมองอย่างอ่อนโยน อย่างเช่นการฝึก self compassion ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เข้าใจครับ
แล้วก็แน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าลองแนวทางเหล่านี้ดูแล้ว ยังรู้สึกว่าภาวะนี้มันกระทบชีวิตประจำวันรุนแรงมากจริง ๆ หรือมีความคิดอยากทำร้ายตัวเอง อันนี้การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ควรทำอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ สรุปได้ว่าภาวะความภาคภูมิใจในตนเองต่ำเนี่ย มันก็เปรียบเหมือนระบบภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่อ่อนแอลงไปนะครับทำให้เราเจ็บปวดง่าย รับมือกับความผิดหวังได้ยากขึ้น แล้วก็ส่งผลกระทบไปถึงความสัมพันธ์ได้ด้วย แต่ก็ไม่ใช่ภาวะที่แก้ไขไม่ได้เลยซะทีเดียว
ใช่ค่ะ
การทำความเข้าใจผลกระทบของมัน แล้วก็ค่อยๆ ฝึกฝนแนวทางที่เน้นการปฏิบัติจริงอย่างสม่ำเสมอ เช่นการเห็นอกเห็นใจตัวเอง การรับรู้จุดแข็งตัวเอง แล้วก็การเพิ่มพลังอำนาจส่วนตัวทีละน้อย ก็น่าจะเป็นก้าวสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ให้แข็งแรงขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ ลองสังเกตกันดูไหมคะว่าทำไมการที่เราจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจหรือสงสารคนอื่นเนี่ย มันดูเหมือนจะง่ายกว่า การที่เราจะหันกลับมาเห็นอกเห็นใจตัวเอง
อืม น่าคิดครับ
แล้วถ้าเราสามารถฝึกฝนความเมตตาต่อตนเองได้อย่างสม่ำเสมอ เหมือนที่เราเมตตาคนอื่น มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความผิดพลาด หรือความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง แล้วมันจะส่งผลต่อวิธีที่เราสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไปในทิศทางไหนได้บ้างคะ